จะมอบพระแสงให้ไชยการเป็นจอมราชันอันยิ่งใหญ่ เพื่อปกครองพี่น้องไทยให้รุ่งเรือง
ในที่สุดพระแม่มิ่งเมืองศรีประภัย หลังจากสอบถามข้าราชการชั้นผู้นำทั้งนอกเมืองในเมืองเรียบร้อย ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่า ให้ไชยการพระโอรสพระองค์โตขึ้นถนนราชเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ของเมืองหลวง มอบพระแสงอาญาสิทธิ์ให้ทุกคนยืนรอถวายพระพร บทบาทการแสดงของน้องขวดนะครับ พระเอกหน้ามนต์นฤพล พรทวี ในบทบาทของ กษัตริย์ไชยการ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเรื่องนี้ จะชี้ความดีความชั่วอย่างไร แล้วความดีจะชนะความชั่วได้อย่างไร ชมการแสดงกันต่อนะฮะ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ไปบังคมค่ะ แม่ขอให้เจ้า ปกครองบ้านเมืองด้วยความเป็นธรรม